สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องคนป่า channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาเก็บใบเปราะค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้คือโควิดระบาดเยอะมากทีนี้ ที่บ้านก็เลยคือค่อนข้างที่จะไม่มีใครออกจากบ้านนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปตลาด คือไม่ได้ไปซื้ออะไรเลยนะคะ ก็ เก็บใบเปราะนะคะ วันนี้จะเอาใบเปราะไปทอดมันกินกันนะคะ นี่นะคะใบเปราะ อันนี้คือแถวบ้านเรียกใบเปราะ คือภาษาราชการเขาอาจจะเรียกว่า เปราะหูเสือ แต่ว่า เรียกใบเปราะมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ลักษณะใบเขาจะเป็นใบลายๆค่ะ นี่นะคะ น่าจะคนละอย่างกับเปราะหอมนะคะ ถ้าเปราะหอมเนี่ยคือเขา ใบเขาจะไม่ได้ลายนะคะ ใบจะเขียว ตัวใบเลยจะสีเขียว แล้วก็ตรงขอบๆเขาอาจจะมี สีน้ำตาลสีแดงอยู่ตรงขอบนะคะ อันนี้ มาเจอกับ นี่ด้วยนะคะ มาเจอว่านเขาควายใหญ่ด้วยนะคะหนึ่งหัว อันนี้ปรงนาค่ะปรงนาหรืออีกอย่างเขาเรียกปงป่านะคะ ใบเปราะเนี่ยนะคะ นอกจากว่าจะเป็น เอามาทำอาหารได้แล้วนะคะ เขายังใช้ เง่าใต้ดินนะคะ ลักษณะเง่าก็จะคล้ายๆกระชาย จะมีรากเยอะๆนะคะ เขาเอาไปทำยาสมุนไพรได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งคือเปราะหอม อันนั้นจะเอาไปทำน้ำมันหอมระเหยได้ค่ะ เข้าป่าตอน บ่าย 3:30นะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ พายุเข้ารุนแรงมากเลยค่ะ ลมแรงต้นไม้หัก โทรศัพท์เข้า ค่ะ
สวัสดีครับจากเคอรี่ครับผม
ค่ะ ของพี่วางไว้ที่ด่านทิวไผ่แล้วค่ะ
ที่โต๊ะ ครับผม
บนโต๊ะค่ะ
มีทั้งหมด4ชิ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เคอรี่มารับของนะคะ จริงๆ คือถ้าเป็นป่าอีกแถบหนึ่งเนี่ย คือเขาจะขึ้นถี่มาก คือไม่ต้องเดินไกลเลย ไม่ต้องเดินหา อะไรที่มันนานขนาดนี้นะคะ โอ๊ย ยุงกัดค่ะ อันนี้ โอ๊ย อันนี้จะเป็นลักษณะที่ว่าใบเขาแก่แล้ว นะคะ ขึ้นใบที่สอง แต่ใบที่สองก็ยังเล็กอยู่ก็ไม่เอา ปล่อยไว้ก่อน เอาอันนี้ได้ค่ะ โอ๊ะ มาเจอเฟิร์นด้วยนะคะ เฟิร์นเรียกเฟิร์นอะไรไม่รู้ค่ะ เฟิร์นป่า โอ๊ะ นอกจากเจอใบเปราะแล้วก็เจอ ต้นนี้ค่ะ ต้นบุกต้นเพาะเสาธง ใช่ไหมใช่ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บมันเพราะว่าเราไม่ได้คิดจะกินมันนะคะ วันนี้จะมาเอาแค่ใบเปราะอย่างเดียว รกมากเพราะว่าแถวนี้คือไฟไม่ได้ไหม้ไม่มีใครจุดป่านะคะ เจอหน่อไม้ด้วยค่ะ เป็นหน่อไม้ไฟ เอ๊ะ ไฟไม่ไหม้แล้วมีหน่อไม้ไฟได้ไง นี่ค่ะ เอาถุงขยะมาค่ะ คือตอนมาหาถุงไม่เจอ หยิบถุงขยะมาแต่ว่าถุงขยะนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าดูแล้วออกจะเวียนเวียนหัวนิดนึง เพราะว่าอันนี้ก็คือเราเอา ถ่ายจากโทรศัพท์เลยอย่างเดียว ไม่ได้มี option เสริมอะไรเลยค่ะ อันนี้นะคะ ตุมๆอยู่ ตุมๆก็คือจะหั่นง่าย แต่เราต้องล้างให้ดูว่าล้างข้างใน ให้สะอาด เพราะว่าบางทีก็จะมี กิ้งกือ นะคะ ช่วงนี้คือฝนตกใหม่ๆอ่ะ มันจะมีกิ้งกือชนิดหนึ่งเยอะมาก คือเป็นกิ้งกือที่ ถ้าเราไปโดนคือเหม็น เหม็นจริงๆ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าต่อยหรือกัด แต่กัดด้วยนะคะ เคยโดนอยู่ก็ปวดอยู่พอสมควรนะคะ พิษไม่ร้ายแรงนะคะ แต่ว่ากัดจริงๆค่ะ จะรอดลงไปถึงข้างล่างไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาอันเล็กไปนะคะ ใบเปราะคืออย่าง เปราะชนิดนี้คือเต็มที่คือเขาก็จะมีได้ ไม่เกิน3ใบค่ะ นี่นะคะ เพราะว่า เขาก็จะมีแค่นี้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็คือเขาก็จะแก่ เจอ พืชน้ำ บิโกเนียนะคะ บิโกเนียป่า แต่ดอกเขาก็จะเล็กๆ ลื่น <coughs> ก็จะพยายามทำให้นิ่งที่สุดนะคะ รกมากค่ะ เวลาเข้าป่านะคะ แนะนำว่าให้ใส่รองเท้าบูทจะดีที่สุดนะคะ ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบเนี่ย เขาก็ยังเหลือข้อเท้าใช่ไหมคะ ก็อาจจะ โดนตัวอะไรกัด หรือไม่ก็โดนไม้ทิ่มเอาได้นะคะ ถ้าอย่างรองเท้าบูทนี่คือ กันได้จนถึงหน้าแข้งเราเลยนะคะ จะลงเหวแล้วค่ะ งงแล้วค่ะ คือด้วยความที่ว่าเขาเป็น ต้นกอลวกเล็กๆ แล้วมันจะขึ้นเยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างรกนะคะ บุกป่า บุกป่าฝ่าดง มาเจอสิ่งนี้อีกแล้วนะคะ ว่านเขาควายใหญ่ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะ ลักษณะขึ้นก็จะขึ้นแบบ ไม่ได้เป็นกลุ่มๆก้อนๆนะมีอยู่สองหัวเองค่ะ <laughs> สรุปว่าเดินมาติดป่านะคะ ติดรกค่ะ ไปไม่ได้นะคะ ก็ยังงงอยู่ว่าเมื่อกี้ ฉันขึ้นมาช่องไหน เจอหน่อไม้ค่ะ เห็นไหมคะ ที่อื่นเรียกอะไรไม่รู้ที่นี่เรียกหน่อไม้ไฟค่ะ ก็ส่วนมากเขาจะขึ้นกับ กอเลือกที่ยังเล็กๆอยู่เนี่ยแหละค่ะ สรุปปรากฏว่า ได้มานิดนึงนะคะ เพราะว่าน่าจะโซนนี้คือเขาน่าจะน้อยอะค่ะ ยุงเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไป ชุ่มชื่นมากเลยค่ะป่า เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อย นี่นะคะจะเป็น บิโกเนียป่านะคะ จะ มักขึ้นอยู่ตรง แถวๆโขดหินที่ เป็นคล้ายๆลำห้วยนะคะ แต่อันนี้คือลำห้วยที่มาจากภูเขาเขาก็ ไม่ได้มีน้ำไหลอะไร สรุปว่านะคะวันนี้ คือได้มานิดนึง เดี๋ยว จะไปหาเก็บตรงอื่นอีก ได้มาแค่นี้เองค่ะ อยากกินนะคะ เพราะว่าไม่ได้กินมานานแล้ว เอ๊ะไปเจอ ต้นอะไร เดี๋ยวขอลองเก็บดูก่อนว่า มันคือต้นอะไรนะคะ ขอดูกัน มือบอลนะเราเนี่ย เอ๊ะไม่ออกหลุดขาดต่างหาก ไม่มีกลิ่น ต้นอะไรไม่รู้นะคะ ก็นะคะ จะออกจากป่าแล้วนะคะ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ